ค่ะสวัสดีเนาะค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ตุงเตง
อืมสวัสดีครับ
ถืกบ่ค่ะอาจารย์มื้อน
โอ้ ก็บ่ได้จั่งใดล่ะ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
บ่ได้ซื้อ
น้องให้เจ็ดห้าเก้าแต่ว่าอันมัน
<chuckles>
บ่ได้
เลขเก้าดันหันหัวเนาะอาจารย์
เออ
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ท่องใสมาเสียดายแท้ว่า
ไทยป้ายทะเบียนอย่างดี
อืม
เออ
น้องก็ค่าแต่เล่นบ่หือคือเบิ่งตัวเลขผิดวะหึ
อืม อืม
บ่มันกลับหัวตัวเฮาต้องกลับหัวให้เพิ่นนำ
กลับ ต้องกลับพร้อมติ
ลืมแหมลืมกลับบาดนี้ล่ะบ่ให้พลาด
ลืมคักแน่โอ้ยก็ซั่นก็เข้าเต็มๆแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
<laughs> ค่ะงวดนี้ล่ะเฮาสิเอาคืนเพิ่นว่าเอาแต่อัน ไปให้เอาแต่เงินให้เจ้ามือว่าซั่นงวดนี้ล่ะเฮาสิเอา
อืม อืม
เอาเงินจากเจ้ามือคืนเนาะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีน้องปอยค่ะ สวัสดีเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซี อีกเทื่อเนาะค่ะเนาะค่ะ อีหลาฝันดีไปงวดนี้
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน ปู่บ่ทันบอกอีหลาบ่
คือว่าเพิ่นบอกแล้ว
เอ้าคือว่าบอกแล้วอีพ่อว่า
ฮึ
แห่ว่าแต่
ต่องวดนะดิแกบอกต่องวดดิ
ฟ้าวบอกดิมันสิอั้นมันสิเบิดก่อนลอตเตอรี่นั่น เอฟ ซี เขาสิไปดึง
อืม
อีหลาให้โชคอันพี่โชคน้องทั้งบ้านนำอีหลาปิดเทอมบ่ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนอยู่ปอใดก็ค่ะ
จ้า ป. สองจ้า
ปอสองจ้าอีหลากินข้าวแล้วบ่จ้า
กินแล้วจ้า
โอ้ยน่ะปิดเทอมบ่จ้า
ใกล้ๆเนาะ <laughs> เสียงไม่ได้ค่อยได้ยิน
อืม
อืมงับเข้าใกล้ๆช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดเวียกบ่ล่ะปิดเทอม
เฮ็ด
ช่วยจ้า
โอ้อีหลาเฮ็ดหยังแหน่นี่
ซักผ้าแล้วก็ล้างจานช่วยจ้า
หืมซักผ้าแล้วก็ล้างจานอีหลาซักผ้าบ่ลูกซักเป็นติ
เป็นจ้า
ป๊าดอยู่ปอใดกว่า
ป. สองจ้า
ป๊าดปอสองคือซักผ้าเป็นล้างจานพร้อมป๊าดคือเก่งแท้ช่วยอันปิดเทอมอีหลาก็ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ
อยู่ไร่อยู่นาก็ใส่แก่แล้วล้างถ้วยล้างชามให้
อืมเอ้าแกล้างเป็นอีหลีบ่พ่อ
เอาล้างเป็นแล้วอยู่นา
อื
เลาก็นอนนา
ม ล้างถ้วยล้างชามให้
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่นี่บ่ได้ยากเลยถ้วยชามซักผ้าก็เป็น
บ่ อือฮึ ซักก็ซักของแก่ใส่นั่นแหละ
ป๊า ด จากความแต่น้อยเนาะ
อืม
อีหลาปิดเทอมจักเดือนลูก
ปิดเทอม
บ่ เขาเจ้าบ่มีกำหนดนะพวกนี้
โดนบ่
เพราะว่าโควิดมาบ่มีกำหนดเดะ
โอ้โควิดมาคือบ่มีกำหนด
อืม บ่มีกำหนดว่าสิเปิดมื้อใด
แต่ว่าทางแอดมินก็ปิดปากอยู่ดอกเนาะอันน้องเพิ่นอยากเว้าค่อย
อืม อืม
งวดที่แล้วปู่ให้ตัวใดก็งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วจำบ่ได้
ลืมแล้ว
บอกอยู่ป้ายทะเบียนรถ
งวดนี้เด้
งวดนี้
วันนี้ตัวใดเอาปูให้ตัวใดเนาะงวดนี้เนาะ
สองเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าสอง
โอ
สองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
้โอ้กลับให้พร้อมพุ่นน่ะ
ป๊
อืม
สลับให้พร้อมเลยบัดนี้
าดคือกลับให้พร้อมเนาะบัดนี้
อันนี้สองเก้าเจ็ด
ได้มาตั้งแต่ต่องวดเลยเหรอครับพ่อ
เออต่องวด
สองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
จดแน่โอปอ
อืม
มาฮอดได้เลขโลดพี่น้องสองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
แล้วก็แปดเออเก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์จดได้ไหม
น่ะ มันสิเป็นเลขล่างรึจั่งใดบุ
สองเก้าเจ็ด
บ่
อืม ซุเที่ยก็บอกบ่หลายตัวเดะ
เก้าแปดศูนย์ตัวเดียวกันน่ะนะ
เพราะว่าถ้าบอกจั่งซี้มันสิเป็นเลขล่างมานำโลดหั้นนะ
อืม
บ่
อืม
ตัวแรกอีหยังก็ลูก
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สอง เก้า
กับเก้าอีหยังก็
เจ็ด
เก้าแปดศูนย์
อ้อ
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็น
คือตรงกับอาจารย์สำเนียงแท้ล่ะ
อืม
อ้าว บ่
โอ้ยเพิ่นบอกว่าหันเดิอาจารย์สำเนียงเพิ่นว่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ โอ้
เพิ่นว่าอย่าปากเพิ่นว่าเฮาก็ไลฟ์สดมา
มัน มันบ่มานำกันเดะ แม่นบ่
แต่ว่าเราก็ว่าบ่มา
ฮะ
บ่มานำกันมันเป็นเด่นจั่งซี้นะ
นำกัน
บ่มานำกัน
บ่มานำกันแบบใดค่ะคุณพ่อ
จับคู่กันบ่ได้หั้นนะ
จับคู่กันบ่ได้
มันเลขเขาเจ้าจับคู่บ่ได้
อื มอาจารย์ตรงเก่ง
อาจจะมาเก้าแปด ก็ได้นะ
อืม
งวดงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่
ใช่ไหมครับ?
อือเก้าแปดแล้วก็ศูนย์แปดจั่งซี้
แม่นบ่
เก้าแปดกับศูนย์แปดจับได้อยู่ แต่ว่า
เอาเบอร์โทรให้ เขียนเบอร์โทรลงด้วย
บอกเบอร์โทรหน่อยค่ะคุณพ่อ
นายอยากบอก
โอ้
เอออีละ
อาย
ยจำได้บ่
อี
า
จำได้บ่จำได้บ่
ลาอยากบอก
บบอะไรลูกเบอร์อะไรลูก?
เบอร์โทรเจ้าของ
จำได้บ่
ศูนย์หก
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 สองสอง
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 ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ หก หกเอาครบบ่สองสี่
จะไม่มี เจ็ด ตัวลูก <chuckles>
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดตัวผิดแล้วผิดแล้ว
ศูนย์สี่สามหั้นแหละ เออ ศูนย์สี่สามนำก้น
ศูนย์สี่สามบ่ค่ะ
อา ฮะ กระดาษอยู่ในกระเป๋าพู้น
ค่ะเบอร์โทรน้องปอยจำได้นะคะศูนย์หกสองสองศูนย์หกหกศูนย์สี่สามบ่ค่ะคุณพ่อโอ้ตัวสุดท้ายพลาดแล้วน้องปอยจำตัวสุดท้ายว่าได้
อา
ศูนย์สี่สาม จำไม่ได้
อืม
อืมห่วยว่าจังสันเนาะ
อืม
สองเก้าเจ็ดปูมาบอกอีหลาเลยบ่ลูกเพิ่นเข้าฝันแบบใดเว้าให้แม่โบฟังแหน่
เพิ่นบ่ได้เข้าฝันเพิ่นมาบอกตัวเลขเลย
เอาเห็นเลยบ่ลูก
เห็นเลย
เห็นกลางเว้นเนี่ย
เห็นตอนกลางคืน
ปูย่างมาทางใด
ปู่ย่างมาหาทางนี้
ทางนี้อีหลานอนอยู่หน้าแล้วปูย่างมาทางป่านี่บ่
อืม บ่นอนนาเดะ
ป๊า ดอาจารย์ท่องใสสิได้ไปพิสูจน์หลังบ้านมีหยัง
เพราะว่าอยู่นั่นก็มี
ตรงไหนครับ?
มีแหม
ศาล
บ่มี
ในป่านี่แหม
ปู่พร้อมพุ่นแหม
ว่า
นี่นี่
ทางที่เด็ก
<chuckles>
ป่านี่พี่น้อง
ซี้ไปนะครับเด้อ
เออ
เด็กหน่อยสิไปทางนี้ค่ะ แต่ว่าแอดมินบ่ทันได้ไปจักเที่ยได้
ไปพิสูจน์ก็ได้
พาไปนะ
ทางนั้นคือมีแต่ป่าแท้น้อง
จาน
ค่ะทางพี่เนาะ
นะ
เต
เออ
ค่ะพี่น้อง
ปาสิ
มีแต่
เอฟ ซี
นี่นี่อยู่
ป่าเด้
ค่ะที่น้องปอยซีมาค่ะ
น้องปอยว่าปู่ย่างมาตั้งพี่
ต้องให้น้องปอยพาเดินไปดูแล้วเนาะ
ไป
เอ้าน้องปอย
ปูอยู่ว่างใดมาจังใดเ
อืม
ให้แม่โบถามแหน่
ฮาไปเบิ่งได้บ่
อ่ะ
อันเพิ่นย่างมายามกลางคืนบ่ลูก
จ้า
ย่างออกจากป่า ปู่แต่งตัวแบบใด
ปู่แต่งตัวเป็นผ้าเหลืองเลย
อ้าวเป็นผ้าเหลือง
อืม
อ้าวปู่เป็นพระบ่ลูก
ปู ปูอยู่นี่สิมีสามมีมีจานแล้วก็ปูแล้วก็ย่า
ป๊าดขนลุกพี่น้องน้องเว้าเองเด้
ปูจานย่ามีสามย่าอยู่ตาราง
อืม
อืม
ปูอยู่เทิง จานอยู่นี่มีสามอยู่เนี่ย
อืม มีสาม
เอา ที่ที่ใส่ผ้าเหลืองนี่คือปู
คือจาน
เป็นพระ
จาน
เออเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระ
จาน
น้องบอกเป็นพระอืมแล้วอันปู่นี่มาแบบอีหลาบ่ได้ฝันบ่ลูกย่างมาให้เห็นน้องเห็นได้บ่
จาน
เห็นเลย
พ่อแม่เห็นบ่
พ่อแม่ พ่อแม่บ่เห็น
หลาเห็นผู้เดียว
แม่น
ป๊าดแสดงว่าอีหลานี่สิมีเส้นเนาะ
อืม
เด็กน้อยป
พอเพิ่นฮักพอเพิ่นฮักเด้
สองเพิ่นฮักอีหลาเป็นลูกเป็นหลานปู่บ่ลูกเพิ่นคือมาหา
จ้า
โอ้อีหลาจำอันตะกี้ได้บ่ตั้งแต่อดีตชาติจำได้บ่ว่าอีหลาเป็นไผ
จำบ่ได้
รู้แต่ว่ามีคนนำเบิ่งตลอดนำเบิ่งอีหลากลางคืนบ่มาหากลางคืนตลอด
จ้า
เพิ่นก็มาบอกเลขอีหลาเลยบ่ลูก
จ้า
โอ้ยขนลุกพี่น้อง
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งไปขอในงวดนั้นปู่ว่าจะให้อีนางน้อยแม่นบ่
ขนลุกค่ะ
อืมแม่นเออเบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้
ให้หลานน้อย เบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ
เออ
เพราะว่า
อืมค่ะน้องปอยให้มาแล้ว
เพิ่นบอกว่าจะเลี้ยง
อืม
จะเลี้ยงหลานน้อยสงสารหลานน้อยจังซี้นะ
อืม แต่ว่าเพิ่นอยากได้
อืม
เพิ่นก็เลยมาบอกเพิ่นอยากได้ศาลแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด
ศาลก็ทันได้เฮ็ดศาลอยู่
ศาล
ให้เดี๋ยวนี้
ตรงไหนครับที่จะว่า
อยู่ทางด้านหลังพุ่น
ท่าน
ไกลไหมจากนี้ไป
บ่ได้ขึ้นไปเปลี่ยนแปลงกัน
อยู่ในป่านี่ล่ะ
พาไปดูหน่อยครับผม
อืม
น้องจับให้แม่แน่ลูก เออ จับแบบนี้ล่ะเอออีหลาคนเก่งอะ
โอ้เก่งเก่งครับ
โอ้ ค่ะก็บ่บ่น่าเชื่อเนาะว่าน้องปอยสิเห็นสิ่งลี้ลับแบบคุณพ่อนี่เห็นจักเทื่อบ่ค่ะ
เห็นเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นมามันมาแรงเพิ่นมาหาบ่ทัน
เห็นเห็นแบบกลางกลางแบบบ่ฝันนี่บ่พ่อ
บ่แล้วถ้ามามาเป็นนั่นเลยแบบสะเทือนเลย
สะเทือนแบบใด
มาแรงนะลงแรง
โอ้เพิ่นมาแฝงคนเลย
เออ
อื
คือลงลงแรง
มน้องปอยมีเส้นสัมผัสนะคะ
โอ้โอ้โอ้อยู่วัดอยู่วัด
เพิ่นว่าปู่ใส่ผ้าสีเหลืองย่างมาบอกสองเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์อันนี้น้องเว้าเองเนาะแอดมินก็บ่ฮู้คือว่าน้องว่าน้องบ่ฝันเด้อพี่น้อง
อยู่วัด
คือว่าปู่สิย่างมาบอกกลางคืนสองเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เด้ออีหล่าเพิ่นสิว่าจั่งซี้บ่ลูก
มาผมอยู่มื้อนั้น
อ๋อเป็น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 แบบไหนอาจารย์
บ่ได้ออกมาเบิ่งให้อยู่ไกล
สิลง
ปู่จะลง
สิลงเออปู่จะลง
ปู่จะลงนั่นแหล้วเด็กมีเส้นเนาะ
ปู่สิลง
เอ้าลงน้องปอยนี่เหรอครับ
<laughs>
อื
เออคุมกันไว้
ม
จังว่าผู้พ่อโทรหาผมว่า
ลง
อาการเป็นแบบไหนครับ
อยู่ทางใด
เอาสิลงสิแบบมาขาเนี่ยเด้ก็เลยเอานี่
พ่อให้ปู่สิลงแต่น้อยเลย
บ่เป็น เป็นของอาจารย์เด้เนี่ย ใคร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 สิลงเอาของข้อไปเลยเนี่ย
อื
เนี่ย
ม
โอ้
เอาของข้อไปเลยใครใครของข้อลงบ่ได้
ไม่เห็นจ้ะพะนะ ค่ะเห็นแล้วไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
เนี่ยทำตัวกระตุกของพระอาจารย์เนี่ย
โอ
เนี่ย
้
แต่ว่าอัน
อาจารย์ไหนครับ
อาจารย์วัดป่าดิ
ซูมซูม
อาจารย์เขมรเราน่ะ
หัน
เออเนี่ย
โอ้ครับ
หันทางนี้จักหน่อยก็ได้ล่ะเออ
<coughs> เอาม่านของไว้
อืม
บ่ได้ถอดยามมื้อแลงมื้อแลงก็ถอดออกจังซี่นะแล้วเว้นบ่แล้วเว้นบ่กล้าถอดย้านลง
ค่ะ เห็นแล้วไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เก้าสองเจ็ดค่ะ
ก็อยู่อยู่เฉยๆก็ลงอย่างนี้เหรอ
เก้าแปดศูนย์
เออ
ครับพ่อ
ค่ะ
พาไปหาอาจารย์
โอ้
นี่ถ้าทั้งพี่ดูหาทำทั้งพี่ดูเห็นบ่ไอ้ตัวปีกล้องเดี๋ยวบ่กล้องกล้องพี่เห็นบ่
อืมค่ะน้อยๆค่ะ มีปูมาเทียมเนาะค่ะ สองเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์ค่ะ พี่น้องจดไว้เด้อปูมาบอกน้องปล่อยทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกตัวเลขมีความเสี่ยงงวดที่แล้วเกือบถึกเด้อพี่น้องเพิ่นให้เจ็ดห้าเก้าแต่ว่าเลขเก้าหันหัวขึ้นเป็นเลขหกซื่อๆเนาะค่ะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ
พวกเพิ่นนำหาอยู่ มันนำพ่อไปนี่คนเต็มอยู่อยู่นั่นคนไปเฮ็ดงานตัวนั้นมันเอิ้นสองสามรอบบ่ไปเทื่อ
เป็นไปได้
หมาย
เป็นเหตุ
สวัสดีพี่น้อง
นั่นว่าสิ
ในงวดที่ผ่าน
ปอยครับ
บ่พลาด
มา
เอออย่าพลาดเด้อครับ
ว่าสิบ่พลาด
ในงวดที่ผ่านมา
สองเก้าเจ็ดเก้า
พลาดค่ะ
ห้า
แปดศูนย์ครับ
กลับนะ
ถึงพาด้วยครับ
ห้าห้าเจ็ดเก้าบ่เหรอ
แต่กดแชร์
ป้ายรถเหรอหยังกะ
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดบ่
อืม
<laughs> เก้าเป็นหกทันทีเลย
ใช่ไหมทะเบียนรถใช่ห้าเก้า